สรุป live patch อัปเดต สองจุดหก จะมีอะไรอัปเดตมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มกันที่ตัวละครที่มาประจำ patch นี้อย่างแรปป้า สาวน้อยเบียวนินจา ผ่านปัญญาธาตุจินตภาพที่เอามาเล่นกับทีมสุดยอดทำลายล้าง ในตัว live patch เนี่ยเขาก็ไม่ได้อธิบายความสามารถแรปป้าไว้เยอะขนาดนั้น มีให้เห็นแค่นิดหน่อย ตัว skill ของแรปป้าเนี่ยจะทำการโจมตีใส่มอน ห้า เป้า แค่นั้นแหละครับ มันมีแค่นี้แหละ ส่วนตัวท่าไม้ตายแรปป้าจะทำการแปลงร่างเข้าสู่โหมดเบียวนินจาอย่างเต็มรูปแบบ จะทำการ buff การโจมตีปกติเป็นเวลา สาม รอบ หรือว่า turn ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือมันก็มีช็อตที่เขาตี สอง ทีติดกันนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่ารอตัวมันมาก่อนค่อยว่ากัน ซึ่งในโหมดเบียวนี้เนี่ยแรปป้าจะทำการตีเกราะมอนไม่สนธาตุและก็สามารถตีเกราะได้เยอะขึ้นด้วย ซึ่งการโจมตีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม รอบ ครั้งที่ หนึ่ง และครั้งที่สองเนี่ยแรปป้าจะทำการตี สาม เป้า ส่วนครั้งที่ สาม จะเป็นการโจมตีที่โดนใส่มอนทั้งสนาม ซึ่งเราก็ดูได้ว่าเราตีถึงครั้งไหนแล้ว จากตัวมีดที่อยู่บนหัวตัวละครเนี่ยนะ แถมตอนตีไปแล้วเนี่ยมันมี buff อะไรขึ้นมาด้วยบางอย่าง ซึ่งเขาไม่อธิบายว่ามันคือ buff อะไรอะรอตัวมาค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะ ตัวเทคนิคแรปป้าจะขี่สเก็ตแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น หลังจากที่เราวิ่งไปชนมอนแล้วเนี่ย เราจะทำการทำ damage จินตภาพใส่มอน แล้วก็ลดเกราะมอนแบบไม่สนธาตุซึ่งมันก็คล้ายๆกับตัวเทคนิคซิลเวอร์บูฟเลยนะ ซึ่งถ้าดูรวมๆแล้วก็คงจะเล่นได้แค่สุดยอดทำลายล้างนั่นแหละครับ ไม่น่าจะหนีทีมอื่นไปได้ แต่ใครชอบก็เปิดเลยครับ ใน patch นี้เราก็ยังได้เจอแก๊งมอนตัวใหม่ ซึ่งมันก็มีแต่ตัวเดิมๆนั่นแหละ แค่มีหัวเป็นทีวีอะไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะมีท่ารวมร่างแล้วก็โจมตีเป็นหมู่ใส่ทีมเราแบบ damage หนักๆเลยนะ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเอามาให้แรปป้าตบเล่นระหว่างทางแหละครับ เนื้อเรื่องหลักที่จะได้เจอใน patch สองจุดหก นี้ ก็จะเป็นการกลับไปที่เพนาโคนีอีกครั้งหนึ่ง ให้แก๊งขบวนรถไฟเราไปร่วมดูการเรียนการสอนแบบชั่วคราว ซึ่งมหาลัยนี้ก็มีแค่ สาม คณะ คณะเรียนการแสดง บริหารธุรกิจ หรือว่าดนตรี ไม่รู้เนื้อเรื่องจะพาเราไปเจออะไร แล้วลิงนี่มันเกี่ยวอะไร ก็ไว้รอเนื้อเรื่องมาแล้วกันนะ ของสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งใน patch นี้ก็คือตู้กาชา ในครึ่งแรกจะเป็นแรปป้ามาพร้อมกับตั้นเถิงร่างมังกร แน่นอนทั้งสองคนก็ต้องมากับตู้ light cone ประจำตัวของตัวเอง ภายในตู้ light cone เนี่ยก็ยังมี light cone สี่ดาวใหม่ เป็นของผาดเฟื่องฟู ไม่รู้นะว่าใครจะได้ใช้บ้างนะซึ่งในส่วนตู้กาชาครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตู้ที่ใครๆน่าจะเปิดกันเยอะเลยนะ เพราะว่าอาชรอนมาพร้อมกับอเวนจูรีน อาชรอนที่ผมก็ไม่ต้องบอกนะว่ามันเก่งขนาดไหน คุณก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ส่วนอเวนจูรีนก็เป็นตัวโล่ที่โหดเทพเมพขิง ซึ่งไอ้สองตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอามาเล่นด้วยกันได้แบบสบายบือเลยนะ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีเพชรรอเปิดตัวละครเนี่ย ผมก็แนะนำให้ไปเติมได้ที่ มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น คอนเทนต์หลักอีกหนึ่งอย่างของ patch สองจุดหก เนี่ยก็จะเป็นซิมใหม่และนั่นมันเฮอร์ต้าร่างโตใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งตัวซิมเนี่ยจะให้เราเลือกคาถา ซึ่งคาถาเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับการเลือก path ในการเล่นซิมอื่นๆ ตัวคาถาเนี่ยจะ trigger ได้ ก็ต่อเมื่อเราทำเงื่อนไขให้ตรงกับที่คาถามันเขียนไว้ ตัวคาถาเนี่ยยังสามารถทำงานร่วมกันได้ อย่างเช่นถ้าหากคาถาอันแรกติดเนี่ย คาถาอันที่สองก็จะติดตามไปด้วย ประมาณนี้ ซึ่งจะมีการเลือกส่วนประกอบเข้าไปเพื่อใส่เพิ่มความสามารถของคาถา มันก็เหมือนกับการเลือกพรให้ตรงกับ path นั้นๆ ที่เราเลือกเข้าไปเล่นในซิมนะ อันนี้เราก็คือเลือกส่วนประกอบให้มันตรงกับคาถาที่เราใส่อะซึ่งตัวส่วนประกอบเนี่ยจะมีส่วนประกอบธรรมดา แล้วก็ส่วนประกอบการตัดสินใจ ตัวส่วนประกอบธรรมดาเนี่ยจะเพิ่มความสามารถของคาถาอย่างเดียว น่าจะเป็นประมาณแบบว่าเพิ่มเลข damage เพิ่มความสามารถให้เยอะขึ้น อะไรอย่างนั้น แต่ส่วนประกอบการตัดสินใจเนี่ยจะหาได้ยากกว่า ซึ่งมันจะทำให้คาถาเนี่ยสามารถติด buff ได้ถี่ขึ้น สามารถแยก สอง อย่างนี้ได้จากสีนะ ส่วนประกอบธรรมดาจะเป็นสีฟ้า ส่วนส่วนประกอบการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นสีเหลือง ในซิมนี้เนี่ยเรายังสามารถรวมส่วนประกอบให้มันมีเลเวลที่เยอะขึ้นได้ เพิ่มความสามารถให้มากขึ้น เราจะได้ตีแรงๆเนี่ยมีที่รีส่วนประกอบ อัพส่วนประกอบคล้ายๆกับในซิม Divergent เลยเนี่ยซึ่งตัวซิมใหม่ก็มีประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ แค่จะมีเรื่องของ buff คาถามาใหม่เฉยๆนะ ใน สองจุดหก เนี่ยร้านค้าซิมจะสามารถซื้อ light cone กิจกรรมที่ผ่านมาได้อย่างเช่น light cone หน้าซิลเวอร์วูฟหน้ากล้วยนันเฟิง จากกิจกรรมที่มันผ่านไปแล้ว เราสามารถใช้ตั๋วอันเดียวกัน กับที่เราเอามาแลก light cone ห้าดาวนะ แต่ว่าราคามันจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะ ใครที่พลาด light cone สี่ดาวพวกนี้ไปเนี่ยอยากหามาเก็บไว้ก็ไปเล่นซิมกันซะ มีการเพิ่มของบอสอัพตัวละครใหม่ เอาไว้อัพตัวละครจินตภาพ ซึ่งก็น่าจะเอาไว้อัพแรปป้านั่นแหละ เพิ่ม relic ใหม่มาอีก สอง เซต ตัวกิจกรรมหลักก็จะให้เราบริหารวงดนตรี มีแสงสีตะการตา ตัวมินิเกมในกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแนว rhythm เซตเป็นส่วนมาก ในกิจกรรมนี้เนี่ยก็มีแจกกรอบช่องแชท ตัว light cone กิจกรรมที่แจกมาเนี่ยก็เป็นของทำลายล้าง ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแจกเป็นของทำลายล้างอะทำไมพี่ไม่แจกเป็นของปัญญา จะได้ให้แรปป้าใส่อะไม่เข้าใจ ส่วนกิจกรรมย่อยๆกิจแรกเลยก็จะเป็นกิจกรรมแลกของ ถ้า Genshin Impact มีรีเบนที่ซื้อผักแลกกับเพชร Star Rail ก็มีรีบิทแซมโปซื้อของถูกแลกเพชรแล้วก็ได้ตัวยาท่าเตเราเอาไว้กดก่อนตีมอนทั่วไปอะแต่เอาจริงๆก็ไม่น่ามีใครได้กดหรอกมั้งเว้นแต่ว่าคุณจะเอาไปทำ damage โชว์ชาวบ้านอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนใหญ่ก็ใครมันกดบ้างวะบอกผมทีดิกิจกรรมย่อยอีกอันหนึ่งพ่อหุ่นแม่งูเอ๋ยคราวที่แล้วก็โดนประกาศจับที่ยานเฮอร์ต้ารอบนี้มาเที่ยวเสียนโจไปหมาดๆก็โดนประกาศจับอีกแล้วเป็นกิจกรรมส่งตัวละครไปสำรวจแล้วก็รอรับเพชรอะคือมันก็กิจ rerun อีกแล้วอะคุณเอาอะไรมากอะมันก็แค่ patch ขั้นอะคูณสองคาลิกให้คุณไปฟาร์มเงินฟาร์มใบ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าจะเป็นของอัพเทรสคูณสองในซิมที่ก็ยังมีอยู่เสมอให้คุณได้ฟาร์มเกลือมาอีกสองเท่าจบปิดท้ายด้วยการแจกสิบ roll ที่เหมือนจะใจดีแต่พี่ก็เล่นให้มันทุก patch เลยนะแต่ก็ขอบคุณนะครับหมดแล้วกับ patch สองจุดหก สั้นๆง่ายๆไม่มีอะไรเยอะมันก็แค่ patch ขั้นซึ่งที่น่าจะทำให้เราเสียเงินเสียทองมากที่สุดน่าจะเป็นตู้หลังใช่มากกว่านะอย่างอาเชรอนกับอเวนจูรีนะสองตัวสุดเทพตัวหนึ่งก็เทพทำ damage อีกตัวหนึ่งก็โล่หนาแบบไม่กะให้มอนได้เล่นเลยฉะนั้นใครจะเปิดก็เตรียมเพชรไปด้วยล่ะส่วนตัวแรปป้านี่ก็น่าเศร้าเหมือนกันนะมา patch ไหนไม่มาดันมา patch นี้ เป็น patch คั่นอีกแล้วเหมือนตอนบูทฮิลเลยแก๊งนี้มันเป็นอะไรมันชอบมา patch คั่นตลอดเลยเนี่ยเปลี่ยนชื่อ Galaxy Ranger เป็นขั้น patch Ranger ไปเลยไปแล้วคุณดูหลังจากตู้มา Deep Marketing เป็นใครพี่คนนั้นกับเธอคนนู้นใครมันจะเปิดแรปป้าล่ะครับผมถามจริงคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละครับฝากกดไลค์กด sub ด้วยไปละ bye